ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเค EP 68 นะคะ ก็มาถึงที่โรงเรียนเนาะ
ใช่
แล้วก็เจอแบบแก๊งนั่นแหละ แก๊งที่แบบปากดี
เออ ใช่
แต่ว่าระหว่างที่เขาจะมาหาเรื่องอะ ก็มีคนบุคคลปริศนาปรากฏตัวขึ้น
อืม
ซึ่งคนนั้นน่ะ
ชื่ออะไรวะ
ผอ.มั้งรู้จัก ผอ. ว่าเขาเป็นคนที่มีเหมือนกับวิญญาณยุทธที่เป็นภาพลวงหรืออะไรสักอย่างเป็นเกี่ยวกับ
อืม
การลวงตา
ใช่ๆๆ
ซึ่งแบบขนาดคนที่เก่ง ไม่ใช่คนที่เหมือนกับระดับที่สูงกว่าเขาอะยังไม่อยากจะประลองกับเขาเลย
อืม ใช่
เพราะว่าอาจจะด้วยมันเป็นวิญญาณยุทธที่เหมือนกับมันเล่ห์เหลี่ยมเยอะหรือเปล่าเขาก็เลยไม่อยากจะมาประลองด้วยมัน
เออ เออ
เป็นวิธีที่ไม่ใสสะอาดอะ
ๆใช่
เออแล้วเพราะว่าเราก็ดูเขาก็ดูแบบว่า เขาก็ดูนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตรงเหมือนกับหน้าผากเขามีเหมือนสัญลักษณ์อะไร
อืม อา
เราแต่เรายังไม่รู้ว่าคืออะไรเขาก็มาห้ามไว้ทันแล้วก็เด็กๆก็ดูกลัวนะ มันก็เดินตามไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ระหว่างที่เดินเข้าไปในสนามประลองอะ ก็คือโดนคำแบบอะไรมากมายเนาะใครก็แบบอุ๊ยทำไมเราทีมนี้ถึงแบบแต่งตัวอย่างงี้แบบมาจากเขาเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ อา
ก็เข้าไปแล้วก็มีการ แจกดอกไม้ซึ่งเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเมื่อกี้เหมือนเขาโปรยไปอะมันเป็นความนิยมเหรอคะแนนความนิยม
อา อา เดี๋ยวก่อนหน้านั้นน่ะมีวิธีเปิดเนาะแล้วพ่อนิ่งเฟิงจื้อก็
เออๆพิธีเปิด
บอกว่ามีทีมที่ต้องชนะแน่นอนเป็นทีมที่เอาเขาเรียกว่าอะไรชัยชนะมาให้
อา อืม
สำนักเราได้แน่นอนแต่ไม่บอกว่าทีมไหน
ใช่ เออ
ประกาศเนาะโคตรโหดเออ
ใช่ๆเออพอเดินเข้าไปเนาะแล้วก็มีดอกไม้แจกที่หน้างานแล้วก็เข้าไปเปิดงานเนาะหลังจากนั้นก็เริ่มมีการจับ
อืม
ให้คนอีกคนหนึ่งอะที่เป็นเหมือนก็คือบนเวทีอะจะมี3คนเนาะมีนิ่งเฟิงจื้อมีเหมือนกับเจ้าสำนักของเทียนโต่วคนนั้นที่เป็นเหมือนกับประธานในพิธี
อืม เทียนโตเปล่า อืม ใช่แล้วก็เป็น
แล้วก็คนข้างๆ
เจ้าสำนักอันดับ4มั้ง
อืมคนเนี้ยเหมือนแบบหน้าเขาเหมือนกับคนที่แบบไม่ค่อยโอเคแล้วตอนที่แกไปจับฉลากเพื่อให้แบ่งทีมอะก็มีการเหมือนกับลวนลามนิดหนึ่งมือไม้
อืม เออใช่ อืมใช่ลวนลามเออ
ดูก็เลยแบบรู้สึกว่าโอ้เขาก็น่าจะไม่ดีแบบจัดๆ 100%เลยอืม
ไม่ก็ไม่ดีใช่100%
แล้วเราก็ได้เห็นมีคนมาเชียร์น้องเยอะอยู่นะเหมือนผู้ใหญ่บ้านใช่เปล่าที่เธอบอกอะได้โผล่มาใน EP เนี้ยมาเชียร์ถังซานมากับเด็กๆใช่ๆมีคนมาเชียร์เยอะเลยวันเนี้ย
เออเออเออ มีอาจารย์อะไรเยอะแยะอยู่ อืม อืม
หลังจากที่จับฉลากอะก็คือทาง
เฮ้ย มีพ่อด้วยไงเธอลืมพูดปะ
ใช
เออมี่พ่อแล้วก็มีลูกน้องพ่อ
ใช่
เออ
ใช่ๆ
พ่อมาดูด้วยคนโหดใครจะกล้าทืบถังซานล่ะ
<chuckles>
แตกหมดอ่ะอยู่เนี่ยอืม
แต่ว่าดีตรงที่กติกาน่ะมันไม่ได้เอาถึงแบบไม่ได้เอาถึงตายไงเขาให้ทำในกติกาคือหาคนที่แข็งแกร่งไม่ได้เอาคนไม่ได้เอาสู้กันเอาเป็นเอาตายอืม
ถึงตายถึงชีวิต ใช่ อืม แค่มาดูความสามารถ
ใช่แล้วก็ห้ามใช้อาวุธลับ
อืม
ห้ามอะไรทุกอย่างที่มันอันตรายอืม
ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะเขาก็เหมือนกับจับฉลากใช่ไหมก็มีการแบ่งกลุ่มแบ่งอะไรแบ่งทีมที่จะได้แข่งกัน
อืม ใช่
ทางโรงเรียนสื่อไหลเค่ออะได้โอ้
เจอทีมรองเทียนโตวะ
เออได้ตัวรองเทียนโตแล้วก็เปิดตัวคนที่เหมือนจะเก่งคนนั้นอะที่ทุกคนแบบว้าวกันรีแอคคนนั้นน่ะต้องมาดูว่าจะเก่งแค่ไหน
โคตรโหด เออ แต่ทีมรองเทียนโตน่ะทีมหลักเทียนโตถูกตบไปแล้วนะ
เคยชนะมาแล้วเนาะทีม
เออที่
สื่อไหลเค่ออะเคยชนะ
ใช่
ทีมหลักมาแล้ว
ทีมหลักก็ทีมที่ใช้มังกรแล้วนั่นไงอืม
อาๆอ๋อ ก็เลยมาเจอทีมรองแต่ว่าก็ดูไม่ได้น่ากลัวอะไรเพราะว่าดูจากที่อาจารย์ใหญ่พูดหรือว่าผอเนี่ยเออผอพูดว่าให้เวลาแค่1นาทีในการล้มเขา
<chuckles>
ก็แสดงว่าฝีมือก็คนละระดับอยู่
อืมเออ ใช่คนละระดับแล้ว
อืมใช่